โอเคครับอาจารย์จุไรรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับในฐานะปูชนียบุคคลด้านภาษาไทย วันนี้วันภาษาไทยอยากให้พูดถึงความสำคัญของภาษาไทยหน่อยครับ
ค่ะความสำคัญก็คือภาษาเป็นวัฒนธรรมของชาตินะคะก็ขอเอ่อให้ คนไทยทุกคนแล้วก็เยาวชนไทยอ่ะ รักษาบำรุงรักษาภาษาไทยไว้เพราะว่าเราก็มีภาษาไทยใช้เนี่ยมา เอ่อเป็นเวลาเป็นพันปีแล้วก็มีอักษรไทยใช้เนี่ยมาเจ็ดร้อยกว่าปีนะคะก็ควรจะ ร่วมกันอนุรักษ์ด้วยแต่ปัจจุบันเนี่ยปัญหาของภาษาไทยอ่ะ ที่อยากจะพูดถึงก็คือการใช้ คำไม่สุภาพ ในสื่อ นะคะไม่ทราบว่าสังเกตเห็นกันหรือเปล่าว่า รายการเดี๋ยวนี้มันมีโทรทัศน์ ที่สามารถคือเปิดได้เองใช่ไหมคะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะแล้วปรากฏว่าเขาก็ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือเป็น งานการแสดงบันเทิงอะไรเงี้ยก็จะใช้คำสรรพนามก็ดีหรือคำหยาบเงี้ยซึ่งแต่ก่อนนี้เขาจะดูดเสียง ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ดูดเลยอย่างเช่นคำมึง มึงกูอีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคำหยาบต่างๆนานารวมทั้งคำว่าโคตรได้ยินบ่อยมากเลยโคตรที่จะหมายถึงว่ามากนะแต่เขาก็ พูดออกมาเลยแต่ก่อนนี่ดูดเสียงหมดเลยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ดูดเลยก็เลยเป็นห่วงก็ฝาก เยาวชนนะคะก็เวลาพูดเนี่ยก็ถ้าส่วนตัวเนี่ยพูดได้ไม่เป็นไรแต่ว่ามาพูดในสื่อสาธารณะ นะคะ สื่อออนไลน์พวกนี้มันทำให้ เสีย อะไรนะความเป็นเอกลักษณ์ของไทยเนาะไปเพราะมันบางคำมันก็หยาบมากอะนะคะก็อยากจะขอ เตือนและฝากฝากเอาไว้เพราะตอนนี้มันไม่มีการสอบผู้ประกาศใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ไม่ไม่ค่อยมีใครคำนึงถึงแล้วพอพูดเนี่ยเด็กเขาเด็กเด็กประถมเด็กประถมเนี่ยได้ยินก็เอาไปเป็นแบบอย่างเพราะว่าแล้วในมือถือก็มีหมดเลยใช่ไหมคะมือถือก็สามารถ ฟังเปิดได้แล้วก็พูด นะคะตามคิดว่าเป็น พูดจนเป็นคำธรรมดาสามัญไปแล้ว ใช่ไหมคะทำให้ ความใส่ใจหรือความสนใจที่จะพูดคำสุภาพเนี่ยมันน้อยไป นะคะแล้วมันมันมันมีตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ชั้นประถมเนี่ยมีแล้วอ่ะนะคะก็เลยอยากจะฝากสื่อหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากประเด็นเรื่องคำสุคำไม่สุภาพที่ออกมาในสื่อแล้วเนี่ยที่กลัวว่าเยาวชนจะเห็นแล้วเอาไปใช้เป็นตัวอย่างอาจารย์มีอย่างอื่นที่อยากจะฝากต่อไปถึงเยาวชนในเรื่องของภาษาไทยไหมครับเรื่องการเขียนการอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่รับ
ใช เอ่อ คือการพูด ตัวรอตัวรอคำควบกล้ำเนี่ยก็เป็นปัญหา ที่สำคัญและเป็นมายาวนานตลอดเลยนะคะที่ไม่สามารถจะเอ่อเอ่อเด็กไม่สามารถควบคุมได้ นะคะก็เลยทำให้เด็กเนี่ยไม่ค่อยสนใจบางทีเนี่ยเด็กเขาร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยเขาก็ เอ่อพูดชัดนะแต่พอพูดกันธรรมดาอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ไม่ใส่ใจแล้วแต่ร้องเพลงเนี่ยโหชัดมากเลยแต่พอพูดปกติชีวิตประจำวันเนี่ยก็ก็หายไปเลยนะคะเพราะมันทำให้ คำ ควบกล้ำนะมันหายไปโดยที่ ไม่เราก็เราก็เน้นนะในการสอนเด็กอะแต่ว่าทำไมไม่รู้เนื่องจากว่าฟังสื่อด้วยแหละสื่อก็พูดไม่ค่อยชัดด้วยนะคะแต่ก็ยังพอได้เนาะแต่ว่าพอเป็นคำ เอ่อคำอะไรอะคำไม่สุภาพเนี่ยทนไม่ค่อยได้ค่ะ นะแต่ก็ฝากไว้สองสองเรื่องก็คือเรื่อง คำไม่สุภาพจะเรียกว่าคำหยาบก็ได้กับการพูดควบกล้ำไม่ชัด นะคะ
อย่างนี้ต้องฝากไปถึงครูภาษาไทยด้วย
ใช่เนี่ยค่ะครูภาษาไทยก็เป็นครูภาษาไทยด้วยที่จริงก็เวลาสอนก็เน้นนะในเรื่องนี้แต่เสร็จแล้วพอเขาออกไปพูดเองเนี่ยเขาเจอสื่อเจออะไรเนี่ยมากกว่าเรา ใช่ไหมคะเขาก็เขาก็พูดตามอิสระตามใจของเขาครูควบคุมไปไม่ถึงตอนนั้นน่ะเพราะ ระดับครอบครัวก็ต้องใส่ใจด้วยเหมือนกันในเรื่องการการพูดนะคะ เออมันแก้ไขค่อนข้างยากเนาะแต่มันก็ต้องแก้ไข ใช่ไหมคะในเรื่องของควบกล้ำ นะคะแล้วก็คำหยาบอะไรพวกเนี้ยด้วย ตราบใดที่ยังมีสื่อ ออนไลน์กันเยอะเนี่ย มันก็จะแก้ยากนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ก็ขอให้สื่อช่วยนั่นแหละ เป็นอีกทางหนึ่งสื่อต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กด้วย นะคะครูคนเดียวคงเอาไม่อยู่พ่อแม่เอาไม่อยู่แต่สื่อเนี่ยเด็กเห็นหมดเลย ทุกเวลา ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสื่อนี่เป็นสิ่งสำคัญมากที่ต้องเอ่อมีส่วนช่วย อย่างมากเลยฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะที่จริง